สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มาเสียหญ้าเมีย อบต. ครับผม พุ้น อ้ายนายกับวาสนาก็มาครับ ญาติพี่รุ่นก็มาเด้มื้อนี้ พุ้นน่ะ ญาติพี่รุ่นใส่เสื้อสีส้มพุ้น ครับ รับแต่งาน อ้ายนายเรา น่ะ อ้ายนายเราดูดูเนี่ยครับ เออ เอาอยู่บ่ผัวนั่น เขาเจ้าคือเมียมีเมียจ๋าแล้ว เบิ่งนะครับ กำลังเรียงแถวกันเป็นตะเมิงตะเมิง มันก็งาม คนเสียก็งาม เบิ่งเนี่ย นั่นน่ะ เอา เสียเนี่ย เออ เห็นไหมครับ แล้วแต่จะเสียไหนก็เสียโลด เขาเจ้าจ้างรายวันแล้วล่ะ เอาดูดู เราบ่หยุดจักมื้อพ่อใหญ่เนี่ย เออ หยุดแม่เฒ่าเราสิว่า เราสิได้ไปตัดอ้อยพันธุ์ ขึ้นก็ไปเที่ยวไร่พัดท่องตัว คุณครับ ยายน้อยก็เข้าแล้ว ยายเย็นก็เข้าแล้ว คุณยายเสยก็เข้าแล้ว คุณน่ะ มันก็งามเนี่ย เกษตรศาสตร์ทั้งสวนเลย อันนี้มันฝรั่งครับ นี่ครับ นี่นะ 89 เลยเนาะ มันเป็นจังซี่ 89 ล่ะ นี่ละ 89 นั่น ฝรั่งกับ 89 เบิ่งครับ พุ้นมัน หญ้าก็บ่หลาย แต่ว่าเขาเจ้าก็เสียมาพุ้นเนี่ย กำลังขึ้นมาพุ้นครับ มีอ้ายนายมาฮอดจุดเส้นชัยก่อนหมู่นี่ครับ เสียไวครับผม อ้ายนาย มันกำลังย่างขึ้นมาครับ มันก็งามครับผมเนี่ย เขียวปื้อปื้ออยู่ ดินนี่ปรุงด้วยน้ำวีนัสเด้อครับ ปุ๋ยนั่นได้ใส่ครับผม ได้เดือนครึ่ง นี่ครับต้นมันครับ เป็นเกษตรศาสตร์ เห็น 89 สำแลมนำก็มี นี่ครับผม เสียแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ